เยอะจังเลย <laughs> เดี๋ยวจะไปล้างผักกันต่อนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่กระบวนการล้างผักก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็คงจะ เป็นการกักตัวแบบสร้างอาชีพนะครับการทำความสะอาดเนี่ยมันจะไม่ยากนะครับไม่ยากแค่เรามีเวลา <laughs> เอาในส่วนของก้านด้านล่างออกนะครับ ให้มันสะอาดอย่างเงี้ย ถ้าเป็นงี้ก็ดึงออกเลยนะครับ นี่ก็ดึงออก โอเคครับตอนนี้ทำการล้างผักบุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมด60 บาทนะครับฟังไม่ผิดเดี๋ยวมาดูกันว่า60 บาทเนี่ยได้เยอะขนาดไหนนะครับ นี่คือผัก บุ้ง60 บาท ก็หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปแต่สิ่งที่ไม่เหมือนของผมคือความที่ไร้สารพิษนะครับกินแล้วสุขภาพดีนะครับนี่คือสิ่งที่ ของผมมีกำหนึ่งเนี่ยคือผมก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะทำนานนะก็ไปอาบน้ำอาบท่าอะไรมาเพราะว่ามันร้อนมากวันนี้ร้อนจริงๆครับนี่ตรงพื้นเนี่ยผมราดน้ำแล้วราดอีกนะครับเพราะว่า คือมันร้อนจริงๆวันนี้ก็ฝนไม่ตก มาแบบโอ้เป็นเดือนแล้วก็ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะครับ โอเคครับทุกคนครับก็ผมทำการล้างเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวต่อไปผมจะให้หลานนะฮะไปส่งผักบุ้งอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะก็ซึ่งผมก็จะไม่ได้ยังไม่ได้ออกไปส่งเองนะครับเดี๋ยวให้หลานนะครับจะได้แบบให้หลานแบบได้เป็นค่าขนมนะครับค่าแบบช่วงนี้ปิดเทอมเนาะก็ให้เขาแบบเขาไปส่งกับกล้าซื้อกล้าแสดงออกอะไรเงี้ยเขาจะได้เงินเอาไว้กินขนมกินอะไรนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นกำไรอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะเย็นเยอะมากๆเยอะเข้าไปนี้เด้อ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะทำการปลูกผักบุ้งนะครับเพื่อให้ผักบุ้งมีแบบหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับจะได้ไม่ขาดช่วง จะใช้ตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้ พื้นที่หน้าบ้านเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมทำการเตรียมดินเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปลูกกันเลยนะฮะ นี่ผมห่อเมล็ดเอาไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในเป็นยังไง อันนี้คือถ้าเกิดเขาบวมขึ้นมาอย่างเงี้ย แสดงว่าพร้อมปลูกแล้ว ปะลงแปลงกันเลย โอเค ตอนนี้ผมหว่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็มาดู ตอนแรกผมว่าผมจะเอาแบบบางๆนะครับ แต่ คิดไปคิดมาคือหว่านให้หมดเลยดีกว่านะครับ อาจจะหนาหน่อยนิดนึงนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่ ก็ถือว่าถ้าเกิดมองด้วยสายตาก็ถือว่ากำลังพอดีเลยนะครับ นี่ ถ้าเกิดว่าจะพืชพวกนี้ ถ้าเกิดได้แค่ฝังดินนะฮะ แป๊บๆนะครับ เขาก็ขึ้นมาคืนแล้วครับ อันนี้อย่าคิดว่าเขาจะตายนะครับ ไม่ตายแน่นอนนะฮะ แบบนี้ เราต้องแบบปล่อยแบบโยนเอาไว้แบบนี้ อย่าให้มันแบบอยู่ หรือว่าโดนน้ำ ถือว่าโอเคนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไปก็รดน้ำเสร็จแล้วก็นำฟางมาปิด จากนั้นก็รดน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แค่นี้เอง รดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็น ก็ถือว่าโอเคแล้วกับการปลูกผักบุ้งนะครับ หารายได้ ก็สำหรับการกักตัวในวันนี้เนี่ยก็ถือว่า ได้อาชีพได้เงิน แล้วก็ได้ทั้งสุขภาพนะครับ เพราะว่าได้ออกกำลังกายได้ขุดดิน ได้ใช้ชีวิตเวลาว่างในช่วงกักตัวเนี่ยทำให้เกิดประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดใครที่กักตัวอยู่หรือว่าตกงาน อยู่บ้านเฉยๆนะครับ ผมอยากให้ทุกคนลองมาปลูกผักดูนะครับ พี่ๆบางคนอาจจะชอบดูนะครับ ก็ดู เดี๋ยวผมจะขอปลูกให้ดู หรือว่าใครอยากให้ผมปลูกอะไร มีเมล็ดอะไรส่งมาให้ผมปลูกดูก็ได้ครับ ถ้าเกิดเมล็ดพวกแบบผักให้ผักแปลกๆอะไรพวกเนี้ยเนาะ ก็ลองมาดูลองนี้กันนะครับ โอเคสำหรับการกักตัววันที่ 7 นะครับ ในวันนี้ก็คงจะ เพียงพอเท่านี้นะครับสำหรับการหาอาชีพนะครับ หารายได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ปลูกง่ายดูแลง่าย แล้วก็ปลูกแป๊บๆก็ได้เก็บผลผลิตไปขายนะครับ แค่นี้ก็ถือว่าได้กำไรของชีวิตแล้วครับ ดีกว่าอยู่เฉยๆนะครับ ยังไงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับวิถีไทบ้านนะครับ ขอตัวลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปกักตัววันต่อมา สวัสดีครับ